หืม ย่านตัง เสียงหมาหลายย่านตังแล้ว เอามีทางเข้าบ่ล่ะ เอา เข้าได้บ่ล่ะ เพิ่นมาห้ามรถเข้าติ สร้างเขาได้แม่นบ่ เอาเข้าบ่ได้แล้วพี่น้อง บ่กล้ายันพี่นะพี่มาเข้าป้องพี่ เขาได้บ่ล่ะอุ้มเขาบ่ได้เจ้า <laughs> เออเอา เออเขาบ่ได้ เออเอออุยานดุยลูกคอยยานมาพี่ลามาป้องนี่มาป้องนี่ เออไปบ่ได้มาบ่ได้แล้วเอา เอา เออ <laughs> เออ เออ เออมาบ่ได้ เด้อมาเด้อมาเด้อ พี่ไปแล้ว <laughs> เข้าบ่ได้เข้าบ่ได้มาพี่ลามาป้องนี่มาป้องนี่ <laughs> โอ้ โอ้เขาบ่ล้มติ โอ้ย่านบ่ล้ม <laughs> เขาบ่ได้ <laughs> อุ้มเขาบ่ล้มปองน้อยโพดอุ้มยันเขาบ่ล้มเต ฮะ อุ้ยดอกไม้เริ่มออกดอกละ งาม ฮะ ผุนทั้งผุนอุ้ยให้ไปหยางามนั่นปองนั่น เอากินเลย ฝ่าวในเขาเร็ว ถือฝนไหมน้ำเนี่ยกัน พุ่นแม่หยาไหวทั้งพุ่นแม่ยางงาม <laughs> เก็บอุ้มสิเขามาบ่ได้ เอียงละท้องซักอุ้ยอุ้ย ท้องซักแล้ว ฮะเป็นหยัง เออฝนใหญ่สิมาแล้วฟ้าวกิน จะได้เมื่อบ้าน เออโลกดี โอ้ยทั้งกินทั้งจม จมแล้วเก็บอุ้มมาบ่ได้เนาะบ่มีคนถาอุ้มเลย เก็บสิเข้าปองบ่ได้ <laughs> ฮะย่านเขาบ่ได้เด้เนาะอุ้มย่านเขาบ่ได้มีคนถาอุ้ม บ่ได้เสียค่าบัตรเลยบ่กล้าเข้าเด้ ได้เสียค่าบัตรนี่เข้าดีขนาด เฮ้ยแซ่บแซ่บกินหญ้าธรรมชาติ นั่นพี่ปีกำแพงเพิ่นล่มเด้อ แซ่บแซ่บโอ้ยฝนใหญ่กะสิมาแล้วฝนมืดตึบแล้วพี่น้อง หน้าฝนเล็ง เขากะวันบ่ทันแล้ว หมองนี้ละแซ่บเนาะพี่ปีบ่ฮู้หมองแซ่บ กินเอาโลดอีหล่ะ พี่ปีบ่ฮู้หมองแซ่บ เล่าเอาเล่าเอาเลยพี่น้อง เสียงแกะปากแม่ เสียงแกะปากคือดังแท้มันแซ่บเต เออหญ้านี่กินดี เบิ่งพี่ปี พี่ปีได้กินทั่วเลยพี่ปี ไปทั่วเลยเหรอ โอ้กินดี เราเอาคำใหญ่ๆ อิหยังล่ะ
หันหน้าไปไว้หันไปแล้วพอ
แซ่บแซ่บ เล่าเอาเล่าเอา เสียงหยังเครื่องบินติ
มามา เฮ้ย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เล่าเอาเล่าเอาอย่าไปเบียดกำแพงเพิ่นกำแพงเพิ่นสิแตก
บ่เป็นเลย น้ำกระสุน น้ำกระสุนกำลังอ่อน พี่เอ้ยมาพี่อะพี่อย่าไปถูละ ไล่มาละ บ่ดอกมันน่ะ ดอกเลย ที่นั่งตั้งสูงกว่าเต็มเลย มันดอกมัน
พาเด็กๆมากินหญ้านะคะ
เออสาวอุ่นมายางเลย
ถึกใจหลายแซ่บ เล่าเอาเล่าเอาสดฝ้าวอิ่มได้เมื่อบ้าน ผู้ใดมาลักกินหญ้าใช่ไหม กล้องวงจรปิดผู้ใดมาลักกินหญ้า เสียค่าปรับเด้อนี่
ไปกินมันเปลี่ยน โทรทัศน์เพิ่นเดี๋ยวมึงจะเกียร์บ่เพิ่นตั้งไว้ นี่เจ้าเปลี่ยนยัง เจ้าเอาเปลี่ยนนะ
กินดีขนาด เอาเพชรนี่หยังล่ะเหี่ยวละพุ่น โอ้เสียงฝนใหญ่มาแล้วบึมบึม
มันสั่นลาก
เขาว่าฝนสิฮอดวันที่17
นั่นน่ะ มันก็สิมาเรื่อยแล้วยากต่อหน้าฝนน่ะ
ฮั่น ยังล่ะคุณนาย
เพราะถ้ามึงอัน
<laughs>
หมุนเป็นทำนายวันพืชมงคล
เออเออเออเป็นหยัง
มาก่อน
<laughs> เลียนแบบท่อง
ถมเหี่ยวแล้วก็ถม ทุกคนน่ะ
เอาคนกระถุมไม่ทันเต
งานนั้นมันข้าม งานพอจนมันตาเหล่า อ่ะ
เด้อมาเด้อมาเด้อ เอามาพี่มากินทั้งพี่พี่
ถอยมาถอยมาอย่าตกอย่าตก เอาใต้ไปไว้บ้านเฮาติ
หญ้านั่นก็กินดีตัวละเนาะนั่น หญ้าต้นกระสุนไหม เออนั่นดีนั่น
ทางออกมันบ่ได้ลกเนื้อก็ย่างพอปีนเบิ่ง
ปีผู้ใหญ่เต็มขุดหลุมเขานั่นแหม
ไป เอ็นเดี๋ยวน้ำใต้มันก็ไหลลง
เป็นดินทราย แล้วก็เย็นเด้ดิน ไปถมไว้พุ่นเลยขาเจ้า
ไป ทำไปนะ ไป ไป ไป
มามามา มามาฝนสิตกแล้ว
ฝนที่ห้องทาง
ไปกลับบ้าน
เอากาแฟไปใส่ยัง
มามามาเมียบ้านกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
มาเด้อมาเด้อกาแฟเอ้ยกลับบ้านเด้อ
มา
มาเด้อมาเด้อปีป้าป้าป้า
น้ำมันกินแล้วก็ย่างบัด
มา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 ฝนโอ้สิเดี๋ยวมามาแต่สั่งเลย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ฝนสิมาแล้วมามามา
มาน่ะ
ดำปื้อละฝน
หลบเด้อไม่ใคร หลบเด้อย่านบ่ทันน้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฝ้าไปซ้าย
ย่านฝนเอาฝน
ฝนอุ้ยพี่ท้องเมื่อยละเด้อผู้ใดสิมาเกี่ยวเอาเด้อนี่เด้อ พี่ท้องย่างบ่ไหวแล้ว
เหยียบน้ำก็ยัง ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะ คุณที่เข้ามารับชม
มา
เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ